สวัสดีค่ะวันนี้เราอยู่กับช่อง V CRAFT9334 นะครับ แล้วก็มีคนถามว่า ชื่อช่อง จำไม่ได้ มีคนถามว่า เอา Planet Mod ใส่เข้าเกมยังไง คลิปนี้มีคำตอบนะครับ ก็เราก็ทำตามคำขอนะถามมาตอบกลับไม่โกงไม่โกงไม่โกงเกี่ยวไหมเนี่ย ไม่รู้ เมื่อเราจะหา mod ไหนมาดีนะ โอเคเหมือนเราเอา mod นี้นะครับ แค่กดเข้าไปแล้วก็กดดาวน์โหลดนะครับ ก็ดาวน์โหลดไฟล์มานะครับ ซึ่งเขาจะให้เป็นไฟล์ zip มานะครับ โอ้48 เมกเลยหรือ เมื่อเราดาวน์โหลดไฟล์เสร็จแล้วให้เราเข้ามาในแอปที่มีชื่อว่า es file expoler หาโหลดปกติไม่ได้ต้องหาในเว็บไซต์อะนะงั้นผมจะทิ้งลิงก์ ลงไปดาวน์โหลดนะ ไม่ต้องเข้าไป Google ไปเขียนก็ได้ ลำบากลำบน โอเคกดเข้าไปที่ Internal Storage กดเข้าไปที่ดาวน์โหลดนะครับ แล้วก็จะเห็น Complete Solar System by Shiwan แบบจะหมดแล้ววะเนี่ย MDGR not แล้วกดเข้าไปแล้วกดเปิดนะครับ ไม่ได้หรอกเปิดไฟล์ โอ้เวลานี้เท่านั้น นี่นะครับ แล้วแบบมันจะหมดอะไรตอนนี้วะเนี่ย ไม่ใช่มันเถอะ มันรีบถ่ายดีกว่า โอเคกลับเข้าเรื่องต่อนะครับ ให้เรากดค้างตรงไฟล์ที่เราจะ ไฟล์ที่เราเลือกใช้ และกด คัดลอก กดย้อนกลับ ในหน้านี้ นะไปที่ Android นะครับ ไปที่ Data ดูตรงมุมบนได้เลยว่าผมไปตรงไหนบ้าง จะได้ตามทัน เลื่อนลงมาหา Com Step Moratina Space Flight Simulator กดเข้าไป กดไปที่ ไฟล์ Custom Solar System แล้วกดวาง แค่นี้ครับ แค่นี้ครับ แค่นี้จริง แค่นี้ แค่นี้จริง แค่นี้จริงครับ แค่นี้จริง แค่นี้จริง แค่นี้จริงครับ เสร็จแล้ว ส่วน วิธีการใช้ก็คืออันนี้ ทำได้เฉพาะสาย ที่ซื้อเกมตัวเต็มนั่นนะครับ พอเราเข้าเกมมาแล้วครับ กด play แล้วก็กด create new world แล้วก็คือสร้างโลกใหม่ โอเคผมตั้งชื่อโลกว่าอะไรดี Subscribe please โอเค subscribe เขียนถูกเปล่าไม่รู้ช่างมัน นี่ครับ Complete Solar System by Chivas MDG are not the owner เขียน new world ไปเลยครับ งั้นเราก็สนุกได้เลยครับไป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 มาแล้วนะครับ มาแล้วลูกจ้าชุดโอ้ไม่ใช่ละ นี่ครับมาแล้วครับ เสร็จแล้วแค่นี้เองครับ ง่ายง่ายง่าย Nice ครับ แล้วผมก็จะทิ้งลิงก์ mod ไว้ใต้คลิปด้วยนะครับ ให้ credit เป็นช่องเมื่อกี้อะไรชื่อมันยาวจริงนะ เมื่อก่อนมันชื่อมิเลียนเกมเมอร์ อะไรสักอย่างเนี่ย โอเคสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ เป็นคลิปสอนสั้นๆสั้นหรือยาวไม่รู้ไม่รู้เหมือนกันเดี๋ยวเข้าไปตัดทีหลังนะ เราก็ตัดแล้วเบอร์ ก็เป็น ก็แค่นี้แหละครับบาย